มื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังเชฟแอนดี้
อัน อบตีนหมูครับมื้อนี้
โอเค
ไปซื้อมาแต่ตลาดนะ
วันนี้จะทำตุ๋นเปื่อยคากินะครับ
ตุ๋นอบ
ตุ๋นอบเปื่อยคากิ
ตีนหมู
เชฟแฟรงค์อีกแล้วนะครับ
แบบ ละลายในปากครับใส่บางพริกครับพริกแห้งเฮานี่แหล้วบ่ต้องเอาพริก สดแบบแดงสดมันบ่เผ็ดนะ มันบ่หือ มันบ่ได้ ครับซอยตะไคร้ลงน้ำพร้อมเลยเนี่ย ซอยบ่ต้องตอนใหญ่หรอกตอนน้อยๆ มันสั่งแหลกไว้
หอมตะไคร้มากเลยเนาะ ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ
แล้วก็ ตำเนื้อแบบนี้เลย ตำให้มันมุนเลยครับ ครับใส่ลงไป แล้วก็โอ้ ตำ
กลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว
ได้ประมาณซ้ำนะครับเอาเลยที่นี่ ใส่หอมเครื่องอบครับอันนี้ ใส่ลงไป น้ำครับเนี่ยใส่หมดเลยครับ ครับ แบบง่ายๆมือนี่พี่น้องครับมือนี่ หิวเข่าไหมเขาไปกินแต่เสา โอ้ยว่ะ นอนมืดมือ เขาไม่ได้กิน ไม่ได้ว่าผมนะดอกผม นอน
ในเกลือ
ห่วงนอนมากินเอาเกลือใส่น้ำครับนี่ ครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายเค็ม บ่กินผงชูรสนะครับเด้อผมใส่แต่รสดีเฮ็ดหยังก็ดีใส่ลงไปแล้วครับนี่รสดี ใส่ลงไป ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป น้ำ กระเทียมดองครับ ครับใส่ลงไปเหมือนนะครับอันนี้ ตั้งอีกคำผู้ใดมักหวานพริกอะไรเยี่ยวตำ เทลงมาเลย
เทหมดเลย
รสชาติสุดยอดมื้อนี้ เผ็ดย่างเดาเลยนี่ แค่นี้นะครับ น้ำไม่ต้องใส่แล้วใส่น้ำกระเทียมดองก็จบทีก็ถ้ามันน้ำไม่เยอะเราก็เพิ่มอีกก็ได้ ลองดูรสชาติก่อน คนให้มันเข้ากันครับอันนี้
คนให้เข้าเนื้อ พริกแกงเราตามไว้คนให้เข้าเนื้อ
เพิ่ม รสชาติ
ครับ
กลมกล่อมขึ้นครับพริกแกง ให้มันสีสันขึ้นครับ นี่ครับ แล้วก็คนให้มัน ละลายก่อนครับ เอาค่อยคลุกใส่หัวกันบัดนี้ ผู้ใดอยากได้ เฮ็ดกินก็เบิ่งนี่นะครับ มีสูตรครับ อันนี้ก็ได้เฮ็ดตามผมนี่แหละ ง่ายๆครับ แต่ความแซ่บนี่บ่ต้องพูดถึงครับ
รับประกันความอร่อยครับ
ครับ
ยังโคตรอร่อยเลย
แซ่บ ครับคนให้มันเข้ากันนะ แล้วก็ต้มไปประมาณเวลาเกือบชั่วโมงละแล้วก็ ว่าสักก็30 นาทีมาเปิดเบิ่งรอบนึงกันน้ำมันนั้นเพิ่มอีก ตุนอีกชั่วโมงนึงพอดีครับพี่น้อง มันพอดีเปื่อยเลย อันใส่หม้อซึ่งนี่ก็ได้ครับอบนี่ครับ หรือว่าเฮาสิใส่แบบเตาถ่านแบบแก๊สพวกนี้ก็ได้ครับ ได้หมดครับ พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเบิ่งแม่ครับบาดนี้ก็สุดยอดเลย
เบื้องต้น โอเค
แซ่บหลายครับจือบ่จือบ่มื้อนี้ลองเบิ่งแหล้ว งานก็บ่ได้เฮ็ดกินจังซี่ล่ะคนเฮางานบ่เฮ็ดอย่าไปกินพวกปลากระป๋องมาม่ามันเอาจังซี่โลด เพื่อร่างกายเฮา
โอเค
จัดไปพี่น้อง
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนิคพากิน ชาแนลนะครับผมวันนี้พามากิน อบตีนหมูนะครับ หรือว่าอบคากินั่นเองนะครับผม ใช้เวลาอบ 1-2 ชั่วโมงนะครับกับเชฟแฟรงค์เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วครับผม โอเคดูนะฮะ โหดูดิ น่ากินมากนะผมหอมมาก ควันกระหม่องนะเนี่ย
Wow.
กินด้วยกันแน่นะครับผม อบคากิแล้วอบตีนหมูนั่นเองนะครับ แบบอีสานเลยนะครับผมเนี่ยฮะ กินด้วยกันแน่นะครับ น่ากินแล้วว่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวเหนียวเชฟแฟรงก์ก็ทำเองเลยนะครับผม โอเคครับ โอเค เรามากินด้วยกันได้นะครับผมไม่เอาละไม่ไหวละ หอมมากเลยนะ นี่นะครับ ชิมน้ำแกงก่อนนะครับผม
Wow.
หอมวุ้นเส้นมากเลยนะครับ นี่นะครับ คากินะครับผมเปื่อยๆนะครับผมร้อนๆน่ากินมาก <coughs> ข้าวเหนียวร้อนๆ กินด้วยกันได้นะครับผม อยากให้พวกผมทำแกงอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมเชฟแฟรงค์จะหาวัตถุดิบมาทำให้กินให้ดูนะครับ คอมเมนต์มาติชมได้นะครับผม <coughs> รสจัดมาก อร่อย หอม
Wow.
วันนี้ถ่ายดึกหน่อยนะครับ มันเลยมืดๆอย่างนี้นะครับผม ใครอยากรู้สูตรก็ดูคลิปที่เราลงไปได้นะครับ ว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับผม แล้วจะได้กินอร่อยแบบนี้นะครับ ต่อนะครับ ดูดิ ควันขโมงเลย
Wow.
อร่อยมาก ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
Wow.
แกะครับ ดูวิธีนะฮะ ก่อนจะจากลากันไปนะครับผม เยอะมาก คำใหญ่ๆนะครับผม ก่อนจะจากลานะฮะ สุดจริง นี่นะครับ กับข้าวเหนียวแบบคำใหญ่ๆนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผม น่ากินมาก
Wow.
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม และพวกผมกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวเชฟแฟรงค์ผมจะหาวัตถุดิบมาถ่ายให้ดูนะครับ โอเคนะฮะ ขอบคุณครับ